มาได้ยัง
เปิดไมค์หรือยังลูก
กระเป๋าอะไรเหรอ
หลายแล้วครับ โอเคหรือยัง สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม สวัสดีนะครับ ร้านผลไม้ริมทางสองซีคือเก่านะครับผมวันนี้จะมา แกะทุเรียนนะครับ แกะทุเรียนโชว์นะครับวันนี้ครับ
เออ
แกะเนื้อทุเรียนครับวันนี้จะมาแกะเนื้อทุเรียนให้เบิ่งนะครับผม ผมจะปาดเนื้อทุเรียนให้เบิ่งนะครับผม ผมจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ การแกะเนื้อทุเรียนหน่วยอ่าแต่ละหน่วยแต่ละหน่วยนะครับผม
ป้าป๋า ป้าป๋า
ว่าไงครับลูก
ปิดไมค์ก่อนปิดไมค์ก่อน ทำไมป้าป๋าไม่กด
อ๋อนี่สตาร์ทก่อน
ไม่ใช่นี่
อ๋อ
วิดีโอ
อ๋อวิดีโอ
ไป
โอเคครับโอเค
นะ
มา ไหนใครจะมาจับเวลาให้นิดาจะมาจับเวลาหรือเปล่า มาเลยครับเดี๋ยวลูกสาวจะเป็นคนจับเวลาให้นะครับผมจะใช้เวลานานเท่าไหร่ครับ ด้วยการแกะทุเรียนแต่ละหน่วยนะครับผม
เริ่มยัง
อ่ะ
เริ่มยัง
นิดานี่แหละเป็นคนเริ่มมาเลย
ใช่ปะเห็นไหม เห็นไหม
มาเลยนี่หลบดีๆในฝั่งนี้นะครับ
ไม่เอา
อ่าทุเรียนขายเนี่ยขีดละห้าสิบบาทนะครับที่ร้านผลไม้ริมทางนะครับผมสองซีนะครับผม อ้าว พร้อมแล้วลูกแรกเลยครับเป็นการโชว์ลูกแรกนะครับผม
โอเคงั้นเริ่ม
อ่าจะพึ่งสิ
เริ่มแล้ว
เอาหรือยัง
เริ่มแล้ว
เอาหรือยัง
เอาแล้วเนี่ย
อ้ายเอาแล้วเหรอ <laughs> ไปแล้วนะตอนนั้น
โอ้ย ฝาบ้า
เริ่มจากไหนมาเริ่มมาบอกกันเลยเนี่ย
เริ่มบอกแล้ว
อ่าแล้วหน่วยนี่ใช้เวลาหลายไปไหนนะครับผม
เริ่มแล้ว
ทุเรียนเนื้องามๆเนื้อสวยๆนะครับผมอยู่ร้านผลไม้ริมทางสองซีนะครับ อ้าว เวลาเท่าไหร่แล้วผ่านไปเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบไอ้สามสิบวินาที
สามสิบวินาทีนะครับ
เร็วมากเลย เสียงดังมากเลยค่ะ
จะดังมากนะครับแป๊บนึงนะครับ
ทุกคน หยุดเนี้ยหยุดนะ หยุดก่อนหยุดก่อน
อ่ะ
หยุดแล้ว มา หนึ่งสองสามมาไม่
ทำไมเหรอ
ไม่ไม่ไม่ห้าสิบสี่แล้วจะหนึ่งนาทีแล้วจะหนึ่งนาทีแล้ว หนึ่งนาทีแล้ว
เนี่ยแกๆเนี่ยงามนะครับผมขีดละห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม
เอา ไม่รีบอะไรเลย
โอ้ยรีบแล้วนี่
รีบสุดแล้วเหรอดู
เท่าไหร่แล้วนั่นน่ะ
หนึ่งนาทีสิบสี่
โอ้หนึ่งนาทีสิบสี่แล้วลูกนี้
นาที หนึ่งนาทียี่สิบวินาที
โอ้ทำไมมันยาวนานจังเลยลูกนี้เนี่ย
แกะยากหรือเปล่า
ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมลูกแรกมันยังไม่พร้อมครับ
ลูกแรกยังไม่พร้อม
อ่าลูกต่อไปเท่าไหร่แล้วนั่น
อืมหยุดนะ หนึ่งนาทีสามสองวินาทีลูกแรกนะคะ
อ่า ต่อไปต่อไป
แล้วต่อไป ตั้งค่าไหมหรือว่าเอาใหม่
อ่า
เอาใหม่ reset ใช่ไหม
ไม่เลยเอาไปเลยจ้ะ
เอาเอาไปเลยเนาะ
แล้วป๋าจะใช้เวลาห้าลูกจะใช้เวลานานเท่าไหร่นะจ๊ะ
ห้าลูกเลยเหรอ
อืม
ห้าลูกเลยเหรอหนึ่งสองสามมา เอาแล้ว
อ้าวเริ่มเลยไปแล้วนะ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว มาเลยมาเลย เริ่มแล้ว
ขีดละห้าสิบบาทครับผมขีดละห้าสิบบาทนะครับผมแวะกันมาซื้อได้นะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บลูกที่สองครับ
ว่าอือ ฮึ โอ้ ลูกที่สองดูเหมือนว่าจะ น่ากิน
เร็วไหม
อืมเร็วเร็วกว่าลูกแรก เออเอออุ้ยสองนาที สิบวินาที
สองลูกใช่ไหม ลูกที่สองนะ
ตอนนี้สองนาทีสิบสองวินาที สองนาทีสิบ
แกะไว้แล้วก็สวยงามนะครับผม
สิบ ยี่สิบวินาที
อ่าโชว์ให้ดูเลยครับผม
อ่า อ่าหมูน่ากินมาก
อ่าโอ้จะหยุดเดี๋ยวไม่ไหวต้องหาทุเรียนก่อนนะถ้างั้นใช้เวลานาน
หยุด หยุดโอเคหยุดแล้ว อ่าเดี๋ยวค่อยจับ อ่า
อ้าวต่อไปเลย
อ่าเริ่มแล้วใช่ไหม
อย่านะอย่านะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งเริ่มนะ
อ่า
เอายัง
หนึ่งสองสามเริ่ม
ลูกที่สาม
ลูกที่สามแล้วมาแล้ว
อ่านคอมเมนต์ลูกค้าด้วยครับ ลูกค้าว่าไงลูก
ฮะ ฮะ
ขอบคุณลูกค้ามากนะครับที่แวะเข้ามาอุดหนุนร้านผลไม้ริมทางสองสี่ของเรานะครับ
โลละเท่าไหร่คะ
ถ้าเป็นเนื้อก็ขีดละห้าสิบบาทครับ
โหมีคน มีคนซื้อเมื่อวันสาม สามหน่วย
อ่า
แสบทุกหน่วยจ้า
ไอ้จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดออกไปแล้วออกไปแล้วอ่า
ไม่ออก ไม่ออก โอเค
แกะง่ายๆนะครับผมวิธีการแกะนะครับผมเหมือนที่ผมแกะเลยครับ
โอเค
กี่นาทีแล้วจ๊ะลูกที่สามกี่นาทีแล้ว
สามนาทีสี่สิบวินาที อ่านคอมเมนต์
ตอบคอมเมนต์ลูกค้าด้วยนะครับ ลูกค้าว่าไงลูก
เออยังไม่มีใครเมนเลย
ได้ยินเสียงไหมครับถามลูกค้าด้วยได้ยินเสียงไหมครับ เรามาแกะทุเรียนให้ดูนะครับวันนี้ครับวิธีการแกะทุเรียนของร้านเรานะครับ
ใช่แล้ว เสียงเพลงทำไมเบาจัง
เนื้อสวยมากนะครับผม
แล้ว หยุด ไปแล้วค่ะ
อ่าวิธีการแกะ
ชุดที่สี่
อ้าวไปเลยครับต่อเลยนะครับ
หนึ่ง สองสาม สี่นาทียี่สิบวินาทีค่ะ โอ้โห โอ้โห
ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับขอบคุณนะครับผม
ปาดอย่างเซียนนะคะ
วิธีการแกะทุเรียนที่ร้านเรานะครับผมแบบนี้เลยนะครับ
เซียนเท่าไหร่ไม่รู้ ทุเรียนเหลือเยอะไหมคะ
อ่าทุเรียนเราเหลือเยอะครับวันนี้เพิ่งเข้ามาครับ ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยตอบลูกค้าเลยจ้า
ส่งกรุงเทพไหมคะ
อ่า วันนี้เรายังไม่ไลฟ์ส่งนะครับอ่ายังไม่ไลฟ์ขายลูกเป็นลูกนะครับต้องรอบ่ายสามนะครับผม
ไลฟ์ส่งนะ
ออเดอร์เมื่อวานยังส่งกันไม่เสร็จเลยครับผม เรากำลังหัดขายกันนะครับผม
เอาแต่เนื้อเท่าไหร่คะ
แต่เนื้อขีดละห้าสิบบาทครับ อืม
มีคนถามมาอีกแล้วว่าโลละเท่าไหร่
อ๋อถ้าเป็นลูกโลละวันนี้โลละร้อยห้าบาทกับโลละร้อยสิบเก้า นะครับผมเป็นลูกนะครับผม
มีคนมีคนดูยี่สิบแปดคน
อ่าสวยมากเลยครับ
โอ้ หยุดเวลา
เป็นเวลาอ่า กี่ลูกแล้วกี่ลูกแล้ว
อันนี้ลูกที่ห้าอันนี้ลูกที่ห้า
โอ้ ลูกที่ห้าเนี่ยแล้วแมงวันหนึ่ง
อืมชุด
แกะเสร็จอ่าตัวนี้จะเป็นขีดละขีดละห้าสิบบาทนะครับเป็นเนื้อแบบอย่างดีเลยนะครับผมเกรดเอนะครับผม
อันนี้ชุดที่ห้า
เนื้อสวยมากครับ
ชุดที่ห้า
ลูกที่ห้าเนาะ
มั้ง
ต่อเลยครับ
โอเค มา ดูเหมือนว่า จองไว้จองไว้ตอนเย็นไปเอาได้ ไหมเนื้อสวยมากค่ะ
เนื้อสวยมากครับจองได้ครับผมจองได้นะครับ รับเท่าไหร่ครับรับกี่กล่องครับเดี๋ยวจะให้น้องเขาแพ็คไว้ให้นะครับ
อืม
ขีดละห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมเนื้อเกรดเอเลยนะครับผม ลูกค้าท่านใดผ่านไปผ่านมานะครับ ที่ร้านผลไม้ริมทางสองสี่นะครับผม เส้นที่จะไปเดชอุดมนะครับผมถนนจะไปเดชอุดมนะครับ
นี่เสร็จยังคะเนี่ย
ยังเลย
ยังก็ยัง
ครับผมขีดละห้าสิบบาทครับลูกค้าครับ
วันนี้เรากี่ลูกจะเอากี่ลูก
เอาห้าลูกเอาห้าลูกเท่าไหร่นะเนี่ย
อันนี้ลูกที่ห้า
เหรอ
ใช่
อ่าลูกค้า ไม่ตัวนี้ลูกค้าจะเอาเท่าไหร่ครับเดี๋ยวจะหยิบใส่ถาดให้ครับผม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะหยิบให้นะครับผมแป๊บนึงนะครับผม
โอ้
อ่านี่ครับ
เฮ้ย
แกะเนื้อแบบรวดเร็วทันใจเลยนะครับ แป๊บนึงนะครับผม
หยุดเวลา
อ่ะไปขายให้ลูกค้าหน่อย เอาถุงมือให้ลูกค้าหยิบใส่ถาดแล้วไปชั่งกิโลนะครับขีดละห้าสิบบาท ได้ครับได้ อ่ะต่อเลยครับต่อเลย
โอเค อุ้ย ถาดจบจากถาดนั้นได้ ได้เวลา
ได้เท่าไหร่
เจ็ด เจ็ดนาทีสิบเอ็ดวินาที
ได้ห้าลูก
ใช่
เอาลูกเดียวทีละลูกทีนี้เรามาทีละลูกสิ ครับหาที่วางขายเลยครับขีดละห้าสิบบาทนะครับผม
ทีละลูกใช่ไหม
อ่ามาจับเวลาทีละลูก อ่ามาจับเวลาลูกนี้กันแล้วทำเวลาเท่าไหร่นี่
โอ้โห ใหญ่มาก
ลูกใหญ่มากเลยครับภูใหญ่มากครับลูกนี้ครับ
สุกไหม
เอาหรือยัง กรรมการเริ่มหรือยังเวลาเท่าไหร่
หนึ่งสองสามเริ่ม
โอ้โหเริ่มง่ายๆเลยเหรอ <laughs> มาลูกนี้ใช้เวลาเท่าไหร่มาดูกันเลยครับ ชึบ
ฟ้าหลังฝนถามว่า โลละเท่าไหร่คะ
ครับ อ่าลูกนี้ใช้เวลาเท่าไหร่ครับเริ่มแล้วนะครับผม
เริ่มแล้ว ฮะ วันนี้ วันนี้หมอนโลละเท่าไหร่คะ
เป็นลูกเหรอครับเป็นลูกโลละร้อยห้าบาทกับร้อยสิบเก้าครับ
อุ้ย วัน มีมีคนถามว่า ไม่มีอะไรหรอก พ่อฟ้า
จ๋า
มีคนถามว่าวันนี้ไม่ขายเหรอคะ
อ่าบ่ายสามนะครับเดี๋ยวจะไลฟ์กันบ่ายสามนะครับผม ตอนนี้จะมาแกะเนื้อโชว์ก่อนนะครับผมหยุดเวลาหรือยังเสร็จแล้วในลูกนี้เนี่ย
หยุด
ใช้เวลาไปเท่าไหร่
หนึ่งนาทีเก้าวินาที
โอ้โห ลูกเล็กหนึ่งนาทีเก้าวินาที
ตั้งค่าใหม่ใช่ไหม
ไหนครับ
รีเซ็ตใช่ไหม
reset ใหม่เดี๋ยวทำลายสถิติสิลูกต่อไปจะทำลายสถิติสิ
โอ้โห
โอ้เปลือกเต็มเข่งแล้วครับ เอาโฟมครับโฟม
เอ่อ มีคนถามว่าวันนี้ไลฟ์ขายไหมคะ
ไลฟ์บ่ายสามตอบลูกค้าเลยจ้ะ
ไลฟ์บ่ายสามค่ะสี่ภูเท่าไหร่คะ
สีภูต้องชั่งตามน้ำหนักนะครับเดี๋ยวจะมีตาชั่งดิจิตอลนะครับผมเราจะคิดตามน้ำหนักเลยปริ้นสลิปอย่างดีนะครับผม
เอาเลือกสิคะเลือก
เอาเลือกเหรอเลือกเหรอครับ
เลือก
อ่านี่นะอันนี้ใส่คอเสื้อไปเลยจ้ะจะได้ชัดนะเสียงจะได้ชัดนะคะ
ใหม่ใหม่ใหม่
เสียงลูกสาวนะครับผมลูกสาวกำลัง ให้ลูกสาวมาไลฟ์เป็นเพื่อนนะครับผม
เริ่มได้ยัง เริ่มได้ยัง เริ่มยัง
อ่า
มา
เรามาจับเวลากันลูกนี้จะทำเวลาเท่าไหร่นะครับผมเมื่อกี้ได้เมื่อกี้ กี่นาทีนะเมื่อกี้
เอ่อ หนึ่งนาทีเก้าวินาทีค่ะ
อ่าลูกนี้อ่าแล้วยังเอาหรือยังเดี๋ยวจะพึ่งนะ เตรียมความพร้อมกันสิ
เอาเร็วๆสิ ฮะ พร้อมยัง
เอา reset หรือยัง
นี่เสร็จแล้ว
reset แล้วใช่ไหมเอา
พร้อมยัง
เอา
หนึ่งสองสามเริ่ม
เริ่มแล้วนะครับจับเวลาลูกนี้นะครับผม
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เราใช้เวลาเท่าไหร่ครับ โอ้ยมาเปิดถาดให้หน่อยสิจะเอาวางยังไงอ่ะไม่เปิดถาดไว้ให้หน่อยเนี่ย
อ้าว
เปิดถาดให้หน่อยเปิดถาดให้หน่อย ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ชึบ ไปกันเลยครับ ไปกันเลยครับไปกันเลยครับ
เอ่อ
ใช้เวลาไปเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบ สามสิบวินาทีค่ะ
โอ้โห ป๋าก็ไปขึ้นนาทีแล้วทำลายสถิติได้หรือเปล่านี่
ลูก ลูกค้าถามว่าลูกค้าบอกว่าวันนี้ขอแบบสี่วันกินหน่อยนะคะ
ได้เลยครับได้เลยครับ ปึ๊บแป๊บปึ๊บแป๊บผ่านไปกี่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ห้าสิบวินาทีค่ะ
โอ้โหไม่ทันแล้วล่ะ เหลือทั้งสองภูไม่ทันแล้วล่ะ ไม่ทันแน่ๆเลย ปาเข้าไปเท่าไหร่แล้ว
หนึ่งนาทีหนึ่งวินาทีค่ะ
โอ้โหไม่ทันแล้วครับไม่ทันแล้วทำลายสถิติไม่ได้แล้วครับ
โห
ภูนี้แกะยากครับแกะยากแกะยากมากแกะยากมาก
เลยเก้าวินาทีแล้วค่ะ
แกะยากมากครับลูกนี้ครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ได้ได้
อัน ภู ภูนี้น่าจะนานกว่าเมื่อกี้นะคะ
โอ
เพราะว่าเล้ยเก้านาทีเลย เพราะว่าเลยเก้าวินาทีไปแล้วค่ะ
เลยเก้าวินาทีแล้ว อ๋อได้ครับได้เอาเอาเอา เอาแล้วสู้สู้สู้ ปึ๊บปั๊บเสร็จแล้ว
หยุด ภูนี้ได้หนึ่งนาทีสามสิบเอ็ดวินาทีค่ะ
โอ้โหลูกนี้ได้หนึ่งนาทีกับสามสิบเอ็ดวินาทีโอ้โหครับ ลูกนี้แกะยากครับ ภูมันเบี้ยวครับภูมันเบี้ยว
Reset โอเค reset
วันนี้ไลฟ์ขายไหมไลฟ์อยู่นะครับผมจะไลฟ์บ่ายสามกันนะครับผม
ไลฟ์ไลฟ์ทุกวันบ่ายสามค่ะถ้าไลฟ์ขาย ใช่ไหม
เดี๋ยวขอเรียงให้ดีก่อนขอเรียงให้ดีก่อน
อย่างนี้เพราะว่าเมื่อกี้แบบ ลุ้น ลุ้น
เอาเล่นนางอาร์ตไปไหนเอาเล่ เฮ้ยจะเนี่ยเนี่ยเบียกจะจะไปนั่งเหรียญไงเลย
<laughs>
มาใจเฮียเนี่ยจ้ะครับเอาไปแพ็คครับผม เอาไปแพ็ค ครับครับ
ไปรับคิดราคาเท่าไหร่คะไปรับคิดราคาเท่าไหร่
ไปรับที่ราคาเท่าไหร่ไปรับอะไรครับ
รับทุเรียนค่ะ
ไปรับรับไปขายหรือว่ายังไงครับ The Art ครับคุณ The Art นะครับ
รับ รอบนี้เฮียไม่ทำ Delivery ส่งในอีกเหรอคะ ส่งไปอีกเหรอคะ
ยังไม่ได้ทำนะครับผมตอนนี้ยังไม่ได้ทำ Delivery นะครับตอนนี้เรากำลัง สร้างทีมงานขึ้นมาเพื่อทำงานด้านออนไลน์โดยเฉพาะนะครับผม กำลังหาคนร่วมงานนะครับใครที่เก่งด้านงานออนไลน์นะครับสามารถเข้ามาสมัครได้ที่ร้านผลไม้ริมทางของเรานะครับผม ใครเคยขายออนไลน์ครับ ผมโพสต์รับสมัครงานไปนะครับผมใน หางานอุบลราชธานีนะครับผมใครสนใจก็เข้ามาสมัครได้นะครับที่ร้านเรานะครับผม
อ้าว เลิกยังเนี่ย
อ่ายังไม่เลือกเลย
ทุเรียนเนี่ย
คุณอาร์ตเอาตัวนั้นไปแพ็คนะครับ
เกือบเริ่มไปแล้วนะ
อ่ายังยังหาทุเรียนก่อนครับหาทุเรียนก่อน
ขอพักกินน้ำแป๊บหนึ่งคนคนจับเวลาเหนื่อย
อ๋อคนจับเวลาเหนื่อยแล้ว เอาไหมครับป๋าด้วยนะขวดหนึ่งนะ อ้าวขายขายเลยครับขายเลย
อืมเดี๋ยว รอรอก่อนนะ
ลูกค้าก็มาเลยครับหน้าร้านครับผม ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาได้ครับที่ร้านผลไม้ริมทางสองสี่นะครับผม
น้ำเย็นๆมาแล้วค่ะ
อ่า โอ้ขอบใจมากครับ ติดไว้ก่อนติดไว้ก่อน
เดี๋ยวก่อน
อ้าวดื่มน้ำกันแล้ว ชื่นใจจังเลย ใครหน้าน้ำมาให้เนี่ย
โอ๊ย
มาจับเวลาลูกนี้กันต่อเลย
หนึ่ง
อย่าเพิ่งสิดูก่อนมันสุกหรือเปล่า
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแง้มดูก่อนมันสุกหรือเปล่า อ๋อได้เลย
หนึ่ง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งสิ
อ้าว เฮ้ยยาวจังเลย
เอายัง
อ่ะหนึ่งสองสามเริ่ม
เอาเริ่มแล้วมา กรรมการจับเวลาแล้ว ฮึบ ลูกนี้ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ แกะเนื้อให้ไวให้สวยงามด้วยนะครับผม อึ๊บเอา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  เสร็จไปแล้วครับ เสียนภูเสร็จไปแล้วโอ้โห อันนี้ก็แกะยากครับ
แกะยาก
โอ้ยไม่เปิดนี่ให้เลยเสียเวลาแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ฮึบ
อ้าว มาด่า
ผ่านไป
ปิดเองแล้วมาด่านะ
ใช้เวลาเท่าไหร่แล้ว
อืม
โอ
อุ้ย
้
เพิ่งเพิ่งสิบแปดวินาทีเอง
อ๋อเพิ่งสิบแปดวินาที
ยี่สิบแล้ว
ยี่สิบแล้ว ทัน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  ปึ๊บปั๊บ เนื้อกรอบนอกนุ่มในนะครับผม แวะเข้ามาซื้อได้ครับผมที่ร้านขายขีดละห้าสิบบาทนะครับ เนื้อหมอนทองนะครับผม เกรดอย่างดีเลยครับเกรด วี ไอ พี นะครับเนื้อแก่นะครับผม เวลาผ่านไป
ว่าเอ่อ สี่สิบสามวินาที
ฮะ
สี่สิบสามสี่สิบหกวินาที
อ้าวเสร็จแล้วนี่ภูสุดท้ายแล้วนี่หยุดได้แล้วเนี่ย เย
หยุด้ ห้าสิบวินาที
จริงเหรอ
จริง
โอ้โห ลูกนี้ทำได้ห้าสิบวินาทีครับลูกนี้ครับ
วันนี้จะตามไปถึงร้าน F ไม่ทันเขา
<laughs> ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากนะครับผม
ตั้งข้าวใหม่ไหม
อ้าว reset ใหม่เลยครับลูกต่อไปก็ reset ใหม่ดิ
reset ใหม่เนาะ
เมื่อกี้เท่าไหร่นะห้าสิบวิ
ห้าสิบวินาที
โอ้โหครับเดี๋ยวเราจะประกาศคนที่มาแกะทุเรียนแข่งกับผมนะครับ ใครชนะผมเอาไปเลยครับทุเรียนหนึ่งลูก
เอาไว้นึกว่าจะให้เงิน
มามามา ลูกต่อไปแล้วทีนี้ มาลูกนี้ภูใหญ่มากมา
แฮะโอ้โห
เดี๋ยวดูก่อนมันสุกไหม
ของป่า
โอ้สุกแล้วครับสุกแล้วนะ
หนึ่งพร้อมยัง
อย่าอย่าเพิ่งสิอย่าเพิ่งสิ
พร้อมยัง โอ้ยยังลีลาได้ไหม
อ้าว
พร้อมยัง
ลูกที่เท่าไหร่แล้วนี่
พร้อม ฮะ
ลูกที่เท่าไหร่แล้วนี่
ลูก สาม
โอ้ยนับไม่ได้แล้วเยอะแล้วมาเริ่มเอายัง
มั้ง นับไม่ได้ หนึ่งสองสามเริ่ม
เริ่มแล้วนะครับจับเวลาอีกแล้วครับ กรรมการน้อยจับเวลาแล้ว โอ้ยภูใหญ่มากครับ จึ๊บจึ๊บ เดี๋ยวนะครับมีสายเข้านะครับแป๊บหนึ่งนะครับผม แป๊บนึงนะครับ
ได้แล้วไหม แม่มีคนโทรมาค่ะ
ครับผมเรามาแกะทุเรียนให้ดูนะครับวันนี้ครับที่ร้านแกะทุเรียนแบบไหนนะครับ ผ่าทุเรียนแบบนี้เลยนะครับผม ขีดละห้าสิบบาทเท่านั้นผมเข้ามาซื้อเข้ามาหาก็ได้มาเลือกชิมเลือกซื้อก็ได้นะครับผลไม้หลากหลายชนิดนะครับผม
โห
แกะใหม่ๆครับลูกค้าครับ
อะไรจะขัดข้องไม่ได้เลยนะคะเนี่ย โอ้สู้กับเวลามาก
ไม่ได้แล้วไปรับสายแล้วเมื่อกี้นี่ใช้เวลานานแล้วเนี่ย
หนึ่งนาทีแล้วค่ะ
<laughs> ยอมแพ้แล้วตัวนี้เนี่ย
เพราะมันใหญ่มาก และเพิ่งเสียเวลาไปเมื่อกี้
ใช่
ลังเลว่าจะรับหรือเปล่าหรือไม่รับนี่
อ่าลูกค้าคอมเมนต์มาไหมนะครับลูกค้าคอมเมนต์ไหมตอบคอมเมนต์ลูกค้าด้วยนะ
หนูยังไม่มีเลยค่ะ
โอเคครับ เนื้อกรอบนอกนุ่มในนะครับเนื้อสวยมากนะครับผม
เห็นแล้วอยากกิน
ฮะ
เห็นแล้วอยากกิน
ยังไม่อิ่มอีกเหรอ ขีดละห้าสิบบาทครับขีดละห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม แกะใหม่ๆครับผม ลูกค้าหน้าร้านกับเขามาเรื่อยนะครับผมเป็นมือซื้อเป็นหน่วยนะครับลูกค้าครับข้างและครับมือนี้ครับผู้ใดผ่านไปผ่านมากกับแวะกลับมาซื้อได้นะครับผม ทุเรียนเป็นลูกมีราคา ไซส์ หนึ่งจุดห้า ถึง สาม โลก็ราคาอยู่ที่โลละหนึ่งร้อยห้าบาทนะครับผมวันนี้ อ่าถ้าเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาครับสามกิโล สี่กิโลนะครับเป็นไซส์แบบ จัมโบ้นะครับภูใหญ่ๆนะครับก็โลละหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทครับผม
ขอโทษที่หายใจแรงนะคะเหนื่อยค่ะหายใจแรง
เหนื่อยจับเวลาเหรอคะ
โอ๊ย ได้เวลา หนึ่งนาที สิบวินาที
อ๋อเดี๋ยวลูกต่อไปลูกต่อไปเอาใหม่ อ่าไป
ลูก ลูกเมื่อกี้นี่ห้าสิบวินาทีไม่คาดฝันเลย
สั่งไม่ได้นะครับผมตอนเย็นเข้ามาเอาได้นะครับผมเราจะเก็บไว้ให้นะครับผมเนื้ออร่อยทุกลูกนะครับผมขีดละห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม เอาลูกต่อไปนะ
พร้อมยังอ่ะพร้อมแล้วใช่ไหม
เอาเอาหรือยัง
หนึ่งสองสาม เริ่มแล้ว
เริ่มยังไงเอาใหม่สิเริ่ม
โอ๊ย
เริ่มไม่น่าเริ่มเลยเริ่มให้มัน
หนึ่ง
เอาหรือยัง
หนึ่งสองสามเริ่ม
เอาโอเคเอาแล้วนะ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
โอ้โห ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ครับ ลูกนี้ไม่ได้เจาะดูก่อนเลยสุกหรือเปล่าเนาะ อ่าเนื้อหามครับลูกนี้ครับ
ส่งต่างจังหวัดไหมคะ
อ่าส่งต่างจังหวัดจะเป็นลูกดิบครับบอกลูกค้าเลยจ้ะ
ถ้าส่งต่างจังหวัดจะเป็นลูกดิบนะคะ
อ่ารอซื้อตอนไลฟ์สดนะครับ อ่า
ตอนนี้เวลาสี่สิบวินาทีค่ะ
ไม่ทานแล้วภูใหญ่มากตัวนี้
แล้วก็
แกะยากด้วยฮะ
เปลือกหนามากค่ะ
ไม่มันหามจะมันหาม
ใช่ค่ะ
เปลือกไม่หนานะทุเรียนเราเปลือกบางนะจ๊ะ
เปลือกเออน่าสิ
โอ้ยล้นเลยภูใหญ่มาก
ล้นมากเลยค่ะ โอ้
เดี๋ยวจะไปแพ็คกล่องกันนะครับเสร็จแล้วแกะเสร็จแล้วก็จะไปแพ็คกล่องกันนะครับ
ล้น ใช่ หนึ่งนาทีสองสามวินาที
โอ้โห
เร็วมาก เร็วอย่างกับโก ตึ๊ดตึ๊ด
เจ็บ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดจังจังวัด
อ่านี่ครับเป็นวิธีการแกะเนื้อทุเรียนของร้านผลไม้ริมทางสองสี่นะครับผม มาแกะกันแบบนี้เลยครับผม เวลาบ่ายสามนะครับติดตามด้วยนะครับฝากติดตามมานะครับผมเราจะมาไลฟ์สดขายเป็นทุเรียนเป็นลูกนะครับผม
หนึ่งนาทีสี่สิบวิแล้วค่ะ
โอ้โหใช้เวลานานมากลูกนี้
มันห่ามมาก จะสองนาทีแล้วค่ะ
โอ้โห แสดงว่าพ่อค้าเหนื่อยแล้วคนปาดเหนื่อยแล้วนี่ <laughs>
เหนื่อยเหมือนกันค่ะ สองนาทีแล้วค่ะ
โอเคครับ วิธีการหมักทุเรียนก็เป็นแบบนี้นะครับผม
เมื่อวานกด F ไปนิ้วแทบล็อกได้มาสี่ลูกรอรอค่ะ
กำลังแพ็คส่งบอกลูกค้าเลยจ้า
กำลังแพ็คส่งค่ะ
รอรถเข้ารอรถขนส่งเข้ามารับนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับ
หยุดเวลาอย่าง หยุดแล้วใช่ไหม
นี่ครับ โอ้โห
เต็มมากเลย
สุดยอดเลยครับ ไม่รู้แกะไปกี่ลูกครับใช้เวลาไปเท่าไหร่ไม่รู้ครับแต่ว่า มาสาธิตวิธีการแกะทุเรียนที่ร้านนะครับผม
ดูสิ
แกะกันแบบนี้เลยครับผม ใครผ่านไปผ่านมาครับชาวอุบลจังหวัดชาวจังหวัดอุบลราชธานีของเรานะครับผม ก็แวะเข้ามาซื้อได้นะครับผมที่ร้านผลไม้ริมทางสองสี่นะครับผม เส้นจะไปเดทนะครับผม ร้านผลไม้ริมทางสองสี่ตั้งอยู่
ลูกสุดท้ายเหมือนจะแบบนานมาก
ถนนหมายเลขสองสี่นะครับผมออกจากวารินชำราบมาจะไปหม้ออุบลครับ
ลูกสุดท้ายนานมากค่ะ
โอเคครับ สำหรับคลิปการแกะทุเรียน
ยังไม่ได้บอกเวลาเลย
โชว์การแกะทุเรียนนะครับผม กะ
ยังไม่ได้บอกเวลาเลย
เอามาโชว์ให้เบิ่งนะครับผมกับวิธีการแกะทุเรียนนะครับสำหรับคลิปนี้การ การไล่คันนี้ก็ขอจบไล่ในเพียงเท่านี้นะครับผมพอข่าวเมื่อยแล้วครับขอพักไปกินน้ำครับผมเดี๋ยวรอติดตามบ่ายสามนะครับผมผมจะมาไล่สดการขายทุเรียนเป็นลูกนะครับผมผมคัดมาให้อย่างดีครับ ผมมีออนแน่นอนครับผม รอซื้อกันไหนครับผม
เดี๋ยวไลฟ์เสร็จแยกย้ายไปพักค่ะ
สำหรับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ